การที่เมืองไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกในด้านการท่องเที่ยว ในขณะที่กรุงเทพเองก็เป็นเมืองที่มีผู้เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน ซึ่งล่าสุดก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของเหล่า Digital Nomad ตามที่เราได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้ ปัจจัยหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาติ นิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย ก็คือความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ในอีกมุมหนึ่งก็คือ ค่าครองชีพที่ต่ำเมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศทั่วโลก และนั่นส่งผลทำให้ชาวต่างชาติหลายคน ตัดสินใจพักอาศัยอยู่ในเมืองไทยในระยะยาว บ้างก็เลือกเป็นที่พักพิงสุดท้ายหลังการเกษียณอายุ และอีกส่วนหนึ่งก็เลือกให้เป็นบ้านหลังที่2สำหรับใช้เป็นฐานในการเดินทางท่องเที่ยวในเอเชีย ซึ่งคนกลุ่มหลังสุดนี้มักจะอยู่ในวัยทำงานไปจนถึงวัยกลางคน ที่เน้นการพักอาศัยในเมืองไทยในระยะยาว แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจลงหลักปักฐานอย่างถาวร เรื่องราวของเอียน ยูทูบเบอร์หนุ่มชาวอเมริกันเจ้าสำราญ จากช่อง Tempus TV ที่เรากำลังจะพูดถึง ไม่ได้น่าสนใจ เพียงแค่เหตุผลของการเลือกเมืองไทยให้เป็นบ้านหลังใหม่เท่านั้น แต่เขาได้เปิดเผยให้ทุกคนได้ทราบว่า การใช้ชีวิตในแบบที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรมาก หรือไม่มีงานทำเป็นชิ้นเป็นอัน ก็เพียงพอที่จะสามารถทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยได้แบบสบายๆ ซึ่งเรื่องนี้ได้สะท้อนให้เราได้เห็นมุมมองในหลายด้าน ที่เราอาจจะเรียกมันว่า โอกาสที่เป็นไปได้ หรือในขณะเดียวกัน มันก็คือช่องโหว่สำหรับการเข้ามาพักอาศัยอยู่ในเมืองไทย เพียงแต่ทุกอย่างสามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้น่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวต่างชาติอีกหลายคน ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว หรือใช้ชีวิตในเมืองไทยในแบบ long stay มากขึ้น หรืออาจจะตัดสินใจย้ายมาอยู่อย่างถาวรก็เป็นไปได้ เอียนได้พูดถึง 5 เหตุผลหลักที่ชาวต่างชาติควรจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านเกิด เพื่อย้ายมาอยู่เมืองไทย ข้อแรกเลยก็คือมันถูกเป็นเหตุผลง่ายๆ และตรงไปตรงมา และน่าจะเป็นเหตุผลหลักของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ เอียนบอกว่าทุกอย่างที่นี่มันถูกกว่าในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในพัทยาเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าอาหาร ค่าที่พัก เบียร์ ค่าบริการต่างๆ แม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่แพงกว่าในอเมริกา แต่ก็เพราะมันเป็นสินค้าที่มีการนำเข้ามาจากที่นั่น ข้อที่ 2 ที่อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของเขาเอง ก็คือ วัฒนธรรมในแวดวงยานยนต์ของเมืองไทย ที่คนไทยมักจะชอบดัดแปลงรถ ปรับแต่งเครื่องยนต์ เพื่อนำไปประชันขันแข่งกัน ทุกคนมักจะพยายามสร้างเอกลักษณ์ให้กับรถของตัวเอง อย่างที่คุณมักจะเห็นตามท้องถนน แต่ในอเมริกา รถทุกคันมันดูแทบจะเหมือนกันหมด ถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน มันดูน่าเบื่อ ซึ่งนอกจากคนไทยจะทำให้รถมีความแตกต่างกันแล้ว พวกเขายังชอบนำไปแข่งขันความเร็วกันอีกด้วย นั่นคือเหตุผลที่เอียนชอบเมืองไทย จุดนี้อดคิดไม่ได้ว่า เอียนอาจจะเป็นผู้ติดตามช่องดังอย่าง CB Media ที่แชทเจ้าของช่องชาวอเมริกัน ที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยมานาน มักจะนำเสนอมุมมองในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตของไทยให้กับชาวต่างชาติได้รับทราบกัน ซึ่งเหตุผลข้อนี้อาจจะไม่ใช่เหตุผลปกติที่ใช้ได้กับคนทั่วไป ข้อที่ 3 ผู้คนที่นี่เป็นมิตรมาก และการให้บริการต่างๆของคนไทยมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหาร ร้านซักรีด หรือสถานที่ใด ๆ ที่ให้การบริการกับคุณ ทุกคนที่เจอเป็นมิตรและให้การต้อนรับที่ดีมาก แต่ในอเมริกา คนทั่วไปไม่ได้ให้บริการดีแบบนี้ แต่เขาก็เข้าใจว่า คนที่นั่นอาจจะมีรายได้น้อยกว่ามาตรฐาน ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจให้บริการที่ดีสักเท่าใดนัก แต่คุณต้องตระหนักว่า งานบริการเป็นงานของคุณ คุณต้องทำมันให้ดีที่สุด เมืองไทยให้การบริการที่ดีในแทบจะทุกที่ที่คุณไป ข้อที่ 4 ที่ทุกคนพูดถึงกันมาก แต่จะไม่เข้าใจลึกซึ้งนัก จนกว่าคุณจะได้มาเที่ยวหรืออยู่ที่นี่ มันก็คือเรื่องของอาหาร ไม่ใช่แค่อาหารไทยเท่านั้น อาหารทุกอย่างที่นี่มันดีกว่าในอเมริกา เขาได้ลองกินชีสเบอร์เกอร์ที่นี่ดู และพบว่ามันคือหนึ่งในชีสเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุด เท่าที่เขาได้เคยกินมาในชีวิต อาหารไทยรสชาติดีมาก อาหารข้างทางก็มีราคาถูกมากๆ และหาซื้อกินได้ง่าย ไม่ว่าจะเวลาไหน มันมีขายทุกจุด เอาแค่จุดที่เขากำลังนั่งพูดอยู่ ก็นับได้ 5 ร้านเข้าไปแล้ว อาหารที่ขายก็เป็นอาหารจากประเทศต่างๆทั่วโลก เพราะไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว อาหารญี่ปุ่นที่เขาได้เคยลิ้มลองที่นี่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารญี่ปุ่นที่ดีที่สุด เท่าที่เขาได้เคยกินมา และข้อที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา โดยเฉพาะการที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา ที่นั่นในบางครั้ง คุณอาจจะไม่ได้รับการยอมรับ หรือถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม แต่ที่นี่ไม่ใช่ ถ้าคุณมีเงินจ่าย ไม่ทำอะไรโง่ๆ หรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครมาสนใจคุณ กฎหมายที่นี่อาจจะทำให้คุณทำทุกอย่างได้ตามระเบียบ แต่ 99% คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ตราบใดที่มันไม่ก่อให้เกิดปัญหากับคนอื่น อย่างถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่อยากแต่งหญิง คุณสามารถทำได้เลย ไม่มีใครมาสนใจคุณ ทุกคนได้รับการต้อนรับเหมือนกันหมด ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แม้ว่าหลายครั้งเราจะเคยได้ยินมาว่า อเมริกาเปิดกว้างสำหรับเรื่องพวกนี้เสมอ แต่ในความเป็นจริง คุณรู้ดีว่าคุณจะถูกคนอื่นตัดสินตัวคุณ แต่ในเมืองไทยไม่มีใครสนใจเลย คุณจะทำอะไรก็ได้ ตราบใดที่มันไม่ผิดกฎหมายหรือศีลธรรม เมืองไทยต้อนรับทุกคนจากทั่วโลก คุณแค่รู้จักการให้เกียรติคนอื่น และมีเงินจ่ายค่าบินเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มันอาจจะมีบางอย่างในเมืองไทยที่แย่ๆอยู่บ้าง และบางครั้งเขาก็คิดถึงอเมริกา แต่มันมีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่อยู่มาก และบางครั้งมันก็เป็นการ trade-off ที่อาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างไป เพื่อให้ได้อีกอย่างกลับมา แต่บอกได้เลยว่ามันมีเรื่องดีๆในเมืองไทยมากกว่าในอเมริกามากๆ และนั่นก็คือเหตุผลสำคัญ 5 ข้อ ในการขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในอเมริกา เพื่อมาอยู่เมืองไทยในมุมมองของเอียน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เรามักจะพบเจอกันได้บ่อยครั้ง จากการนำเสนอของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ แต่ยังไม่มีใครที่เปิดเผยรายได้อย่างตรงไปตรงมา และวิธีการในการเอาตัวรอด หรือสามารถหารายได้ ที่ถือว่าถ้าไม่ได้ทำงานแบบจริงๆจังๆ แต่ก็สามารถอาศัยอยู่ในเมืองไทยได้ในระยะยาว ซึ่งจนถึงตอนนี้เอียนได้อาศัยอยู่ในเมืองไทยมาแล้วราว1ปี โดยมีรายได้หลักจากการทำช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามเพียง 7,000 กว่าคน และจำนวนวิวเฉลี่ยต่อคลิปในระดับ 2-3,000 วิวเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยนิดหากเทียบกับยูทูบเบอร์อีกหลายคน มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเขาสามารถอยู่รอดได้อย่างไร และมีรายได้เท่าไรต่อเดือน เอียนมักจะถูกถามอยู่เสมอว่าเขาอยู่รอดในเมืองไทยได้อย่างไร ทั้งๆที่ดูเหมือนไม่มีงานการจะทำ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยอะไรมาก่อน ตอนนี้เอียนพักอยู่แถวหาดจอมเทียน พัทยา ตอนที่เขากำลังจะเดินทางมายังเมืองไทย เขาไม่ได้วางแผนหางานทำที่นี่เลยด้วยซ้ำ เขาแค่ขายทุกอย่างที่มีในอเมริกา เพื่อเป็นทุนมาอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการขายรถบรรทุก มอเตอร์ไซค์ และอีก 2-3 อย่าง แม้แต่รองเท้า sneaker เพื่อรวบรวมเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อมาอยู่เมืองไทย ซึ่งเดิมทีเขาคิดว่าอาจจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้แค่1ปีเท่านั้น ซึ่งเขาคิดว่าจะหารายได้เพิ่มจากการทำช่อง YouTube ซึ่งในช่วงแรกเขาบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถทำเงินได้มาก ขนาดที่จะใช้เป็นรายได้หลักได้เลย เพราะเขาไม่ได้เก่งเหมือนหลายๆคนที่กำลังชมคลิปของเขาอยู่ เขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมากมาย เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการอยู่ที่นี่ แต่เขาโชคดีที่สถานการณ์ต่างๆมันค่อยๆดีขึ้น ก่อนที่เขาจะอดตาย หลังจากที่เขาได้ย้ายมาอยู่เมืองไทยได้ 2-3 เดือน เขาเริ่มตระหนักแล้วว่า เงินทุนที่มีอยู่มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาอยู่ได้นาน ตามที่เขาได้เคยคิดเอาไว้ เขาเลยไปสมัครงานเป็นผู้จัดการบาร์แห่งหนึ่งในพัทยา ซึ่งมันก็ถือว่าไม่แย่ แน่นอนว่ารายได้เทียบไม่ติดกับที่อเมริกา แต่เมืองไทยด้วยการที่ค่าครองชีพต่ำมาก ก็เลยทำให้เขาสามารถถูๆไถๆไปได้ แต่ที่เป็นปัญหาก็คือ เวลาในการทำงานที่มากเกินไป จนทำให้เขาไม่มีเวลาในการทำวิดีโอให้คนดู มันยังทำให้เขาไม่มีอารมณ์จะออกไปถ่ายวิดีโออีกด้วย การเป็นผู้จัดการบาร์ก็ต้องพบปะผู้คน หรือต้องดื่มเก่งด้วย ซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่คนประเภทนั้น ต่อมาอีกไม่กี่เดือน สถานการณ์รายได้จาก YouTube ของเขาก็เริ่มดีขึ้น เพียงพอที่จะทำให้เขามีอิสระมากขึ้น แต่เขาอยากจะบอกก่อนว่า การหางานทำในเมืองไทยเป็นเรื่องยากและมีข้อจำกัดอยู่มาก ต่างจากที่อเมริกาที่คุณสามารถหางานทำได้ง่ายๆ และมีหลายวิธีที่ทำให้มีงานทำ ในเมืองไทยคุณอาจจะทำงานเป็นครูสอนภาษา หรือทำงานให้กับบริษัทต่างชาติ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณทำงานให้กับบริษัทไทย รายได้ของคุณจะต่ำกว่าที่คุณได้จากประเทศของคุณมาก เว้นเสียแต่ว่าคุณทำงานให้กับบริษัทข้ามชาติที่นี่ ที่ยอมจ่ายเงินเดือนในอัตราเดียวกันกับที่ต่างประเทศ แล้วเอียนสร้างรายได้จากไหนบ้าง และอยู่รอดในเมืองไทยได้อย่างไร และตอนนี้เงินทุนที่เขาเคยมีในตอนแรกก็ใช้ไปหมดแล้วด้วย คำแนะนำของเอียนก็คือ ถ้าคุณต้องการอยู่รอดในเมืองไทย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการหารายได้จากทุกๆช่องทางที่คุณสามารถทำได้ ตัวอย่างของเขาเองที่เคยเป็น graphic designer มาก่อน เขาสามารถรับงานเล็กๆ เกี่ยวกับด้านนี้ทางออนไลน์ได้ เขายังรับงานในการจัดการสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเขาสามารถหาลูกค้าได้ในอเมริกา ที่เขาได้เข้าไปนำเสนอการออกแบบงานกราฟิกใหม่ การทำตลาดออนไลน์ต่างๆ ซึ่งงานฟรีแลนซ์ออนไลน์พวกนี้สามารถสร้างเงินให้กับคุณได้ ย้ำว่าต้องเป็นงานฟรีแลนซ์สำหรับลูกค้าในอเมริกา ไม่ใช่ลูกค้าในเมืองไทย และงานเหล่านี้สามารถทำให้เขาสร้างรายได้อยู่ในระดับหนึ่ง งานอีกอย่างที่น่าสนใจ แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องเป็นเจ้าของภาษา แต่ตัวเขาเองไม่ได้ทำ ก็คือการเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งมันทำให้คุณมีรายได้ที่ดีกว่า แต่ก็ต้องมีคุณสมบัติที่สามารถทำได้ ต้องมีใบรับรองหรือปริญญาบัตร ซึ่งการทำงาน full time ที่นี่ คุณอาจจะต้องให้เวลากับมันเป็นอย่างมาก และกฎหมายแรงงานของไทย ก็ไม่ได้ให้เวลาพักผ่อนมาก เหมือนในอเมริกา นั่นทำให้คุณต้องทำงานหนักกว่าที่เคยทำมาก่อน งานอีกอย่างที่เอียนทำเพื่อหารายได้เสริมที่อาจจะไม่ใช่งานปกติที่คนทั่วไปจะทำกัน ก็คือการขายรองเท้า sneaker และเสื้อผ้ามือสอง เขาโชคดีที่มีเพื่อนในอเมริกาที่อยู่ในวงการพวกนี้ และตลาดเสื้อผ้าวินเทจในเมืองไทยก็กำลังไปได้สวย ซึ่งในอเมริกามันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก เขาเลยให้เพื่อนของเขาคัดเลือกเสื้อผ้าในอเมริกา เพื่อส่งมาให้เขาขายทำกำไรต่อในเมืองไทย แต่มันก็เป็นการสร้างรายได้เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้น และมาถึงรายได้หลักที่สำคัญของเขา และหลายคนก็คงอยากจะรู้ ก็คือการสร้างรายได้จาก YouTube เขาได้ออกตัวก่อนว่า รายได้จากช่องทางนี้อาจจะแตกต่างกันไป ตามปัจจัยต่างๆที่แตกต่างกัน เช่น ประเภทเนื้อหา ประเทศของกลุ่มเป้าหมายที่ชม เขาใช้เวลาราว 4 เดือน กว่าจะได้จำนวนผู้ติดตาม 1,000 คน เวลาการเข้าชมสะสม 1,000 ชั่วโมง เพื่อให้ผ่านหลักเกณฑ์ในการสร้างรายได้ ซึ่งในเดือนแรกเขาทำเงินได้เพียง 280 เหรียญสหรัฐ หรือราว 9,800 กว่าบาท ด้วยจำนวนการเข้าชมเพียง 60,000 กว่าวิวต่อเดือนเท่านั้น จะว่าไปแล้วตัวเลขที่เอียนทำได้นี้ ถือว่าสูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับรายได้จากเนื้อหาที่ทำให้คนไทยได้ชม เรียกว่าได้มากกว่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียว และในช่วง 4-5 เดือนหลัง รายได้เขาก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้เขาสามารถทำเงินได้ที่ราว 1,200 ถึง 1,600 เหรียญสหรัฐต่อเดือน หรือตกเดือนละ 42,000 ถึง 56,000 บาท จากการทำช่อง YouTube เล็กๆ ที่มีผู้ติดตามไม่ถึง 8,000 คน และมีจำนวนการเข้าชมเพียงไม่กี่พันวิวต่อคลิป ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการเข้าชม เนื้อหาที่นำเสนอ ที่ทำให้ระดับรายได้อาจจะแตกต่างกันไป แต่ข้อดีของการเป็น content creator ก็คือการมีช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มเติมอย่างอื่นอีก อย่างเดือนล่าสุดเขาก็ได้พันธมิตรทางธุรกิจเพิ่มทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก 700 เหรียญสหรัฐ หรือเกือบ 25,000 บาท นอกจากนั้นยังมีรายได้อื่นๆอีก อย่างเช่น การเปิดรับบริจาค นั่นทำให้เขามีรายได้รวมเฉลี่ยอยู่ที่ราว 1,400 ถึง 2,200 เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 49,000 ถึง 77,000 บาท แน่นอนว่าคุณอาจจะไม่ได้รายได้นี้เลยในเดือนแรก แต่ก็มียูทูบเบอร์หลายคนที่สามารถสร้างจำนวนผู้ติดตามได้แบบก้าวกระโดดในเดือนแรกๆ นั่นหมายถึงการทำเงินได้จำนวนมากเช่นกัน แต่หลายคนก็อาจจะใช้เวลาหลายปีให้ได้รายได้ระดับนั้น รายได้ในระดับ 1,500 ถึง 2,000 เหรียญสหรัฐต่อเดือน ได้ช่วยคลายข้อสงสัยว่าเอียนอยู่รอดในเมืองไทยได้อย่างไร ในเมื่อเขาเองก็ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง โชคดีที่ในเมืองไทยมีค่าครองชีพต่ำมากเมื่อเทียบกับอเมริกา เขาแนะนำว่าถ้าคุณรู้จักใช้เงินให้เป็น รายได้ 1,000 เหรียญสหรัฐต่อเดือนในเมืองไทย คุณสามารถอยู่รอดได้แบบค่อนข้างสบายๆ แต่ถ้าอยู่ในอเมริกาคุณไปไม่รอดแน่นอน และถ้าในอนาคตเขาสามารถไปได้ดีกับช่อง YouTube ของเขา มีคนติดตามมากขึ้น มีคนเข้าชมมากขึ้น รายได้ที่เพิ่มขึ้นก็จะยิ่งทำให้เขาใช้ชีวิตในเมืองไทยได้สบายและหรูหรามากขึ้น การนำเสนอข้อมูลที่น้อยคนยอมเปิดเผย น่าจะทำให้ชาวต่างชาติหลายคนที่ได้ชมคลิปของเอียน ได้แรงบันดาลใจ และกล้าที่จะเดินทางเข้ามาเสี่ยงโชคในเมืองไทยมากขึ้น เพราะมองเห็นช่องทางในการทำเงิน ที่ในต่างประเทศถือว่าน้อยนิด แต่ด้วยค่าครองชีพที่ต่ำมากในเมืองไทย และการมีข้อดีอื่นๆอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน ความปลอดภัย แหล่งท่องเที่ยว ผู้คนที่เป็นมิตร จึงทำให้เราอาจจะได้เห็นการย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยของชาวต่างชาติมากขึ้น ทั้งในรูปแบบของการท่องเที่ยวระยะกลาง ระยะยาว การอยู่อาศัยถาวร หรือการถูกใช้เป็นบ้านหลังที่2ในการเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในภูมิภาคนี้ อย่างตัวของเอียนเองก็จัดการเรื่องวีซ่าด้วยการเดินทางออกนอกประเทศเพื่อกลับเข้ามาใหม่ ซึ่งที่ผ่านมาเขาได้เดินทางไปยังกัมพูชา 4 ครั้ง ลาว 1 ครั้ง เพื่อต่อวีซ่า และนั่นทำให้ประเทศโดยรอบ โดยเฉพาะกัมพูชาที่มีระยะทางใกล้ที่สุด ได้รับอานิสงส์จากกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไปโดยอัตโนมัติ